วันนี้ในอดีตบนอวกาศ 29 มกราคม ปี 1989 ยานอวกาศของสหภาพโซเวียตครับที่ชื่อ Phobos 2 ได้เดินทางไปถึงดาวอังคารครับเข้าสู่วงโคจรในวันนี้นะครับ โครงการนี้ถือเป็นภารกิจอวกาศครั้งสุดท้ายที่สหภาพโซเวียตได้ส่งเข้าสู่ห้วงอวกาศ โดยมีภารกิจหลักคือศึกษาดวงจันทร์2ดวงของดาวอังคารนั่นก็คือดวงจันทร์โฟบอสและดวงจันทร์ไดมอส เรื่องเล่าอวกาศ สหภาพโซเวียตเนี่ยตั้งแต่พ่ายแพ้ให้กับสหรัฐอเมริกา ที่เดินทางไปถึงดวงจันทร์ได้นะครับ ช่วงนั้นก็เหมือนกับสเปะสปะเลยด้วยปัญหาลุมเล้ามากมายนะครับอันดับแรกคือสหภาพโซเวียต เป็นประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์แล้วก็มีการแบ่งแยกออกเป็นประเทศเล็กประเทศน้อยนะฮะ การที่จะดำเนินการในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้เงินทองเป็นจำนวนมากในการที่จะดูแลประเทศเล็กประเทศน้อยของตัวเองเพราะแต่ละประเทศก็มุ่งมั่นที่จะแบบไปบุกเขาอย่างเดียวไปยึดเขาอย่างเดียวอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้การใช้จ่ายเงินเนี่ยนะฮะค่อนข้างมาก ใช้คำพูดนี้ได้เลยว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยถังแตกอยู่ตอนนั้นบวกกับความพ่ายแพ้ก็ไม่มีงบประมาณเพิ่มขึ้นแล้วแล้วคราวนี้ครับ แทนที่เขาจะพยายามไปดวงจันทร์ให้ได้เหมือนกับอพอลโล 11 ของ NASA ก็ไม่ไปแล้วเพราะว่าเอาแพ้ไปแล้วนี่งั้นเราไปที่อื่นเลยก็เลยพยายามที่จะแข่งขันกับ NASA ว่า NASA ไปไหนอะ NASA ไปดาวอังคาร เราก็ต้องพยายามตั้งภารกิจไปดาวอังคารแต่เราไม่ไปดาวอังคารแล้วกันเราไปดวงจันทร์โฟบอสของดาวอังคารแทนโดยให้เหตุผลว่า ดวงจันทร์โฟบอสของดาวอังคารเนี่ยมันเป็นดวงจันทร์ที่ไม่ได้มีรูปร่างทรงกลมนะครับ มันเป็นเหมือน แอสเตรอยด์อ่ะมันเป็นเหมือนก้อนวัตถุต่างดาวนะฮะที่มันเป็นรูปทรงแปลกๆหน่อย พวกวัตถุแบบนี้เนี่ยนอกจากจะอยู่ในรัศมีวงโคจรของดาวอังคารแล้วเนี่ยนะฮะตัวมันเองเนี่ยมีแรงดึงดูดน้อยมาก นะฮะการที่จะเอายานเดินทางไปถึงตรงนั้นแล้วลงจอดเนี่ยจะทำได้ง่ายกว่าการลงจอดบนดาวอังคารมากๆนะครับ รัสเซียหรือโซเวียตก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยงั้นเราทำโครงการนี้นะฮะตั้งชื่อโครงการให้มันตรงกับดวงจันทร์ไปเลย นั่นก็คือโฟบอสปล่อยพร้อมกันเลยตามสไตล์แบบเดียวกันกับ NASA ปล่อยยานทีละ2ลำรัสเซียก็ปล่อยทีละ2ลำเหมือนกันครับปล่อยโฟบอส1กับโฟบอส2นะฮะออกเดินทางไปเลยไปวับนะฮะ อันดับแรกโฟบอส1ครับ ควบคุมทิศทางไม่ได้ติดต่อสื่อสารไม่ได้ขาดหายจากการติดต่อโฟบอส1ไปก่อนเพื่อนเลยยังไปไม่ถึงดาวอังคารเลยนะฮะเราสูญเสียโฟบอส1ไปก่อนแล้ว หลังจากนั้นทีมงานโซเวียตก็โอ้โห บรรจงเลยคราวนี้บรรจงแต่ง Phobos 2ให้ไปให้ถึงให้ได้นะฮะ29 มกราคมวันนี้แหละเป็นวันที่ Phobos 2ได้เดินทางไปถึงดาวอังคารแล้วทุกคนก็โล่งอก โอ้โห โล่งอกมากๆนะครับเพราะว่างานนี้เนี่ยมันไม่ใช่หน้าตาของ โซเวียตอย่างเดียวนะฮะผมจะบอกให้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของ โครงการอวกาศโฟบอสนี้นะครับมันไม่ธรรมดาจากการที่ รัสเซียหรือโซเวียตไม่มีเงินทุนเป็นของตัวเองทำให้ต้องไปขอความร่วมมือจากคนอื่น มีการแอบลงทุนลับๆนะฮะ ทางประเทศในทางฝั่งตะวันตกทางฝั่งยุโรปนะฮะหรือว่าประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกา นะครับ มี13ประเทศครับแล้วก็รวมถึงภาคเอกชนของชาวอเมริกันแอบไปร่วมด้วยนะคือไม่ให้ใครรู้เลย ทั้งหมด13เจ้านี้ได้แอบลงขันให้โครงการโฟบอสนี้ ถ้าโฟบอส1สูญสิ้นไปเรียบร้อยหลุดออกนอกวงไปหาไม่เจอแล้วไม่รู้ติดต่อไม่ได้โฟบอส2ถ้าไปไม่ถึงดาวอังคารเนี่ยโอ้โหโซเวียตนี่แย่เลย เพราะว่าอีก13ผู้ลงทุนจะหันมาขย่ำคุณอย่างแน่นอนใช่ไหมฮะสุดท้ายก็คือโล่งอกครับเดินทางไปถึงได้เป็นอย่างดีแต่ภารกิจของโฟบอส2มีมากมายครับถ่ายภาพดาวอังคารก่อนถ่ายภาพความละเอียดสูงถ่ายเลยปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโคจรรอบดาวอังคาร สำรวจรอบๆถ่ายภาพมาเยอะๆเสร็จเรียบร้อยเขาชื่อโครงการว่าโฟบอสเขาก็ต้องไปที่ดวงจันทร์โฟบอส มีการโคจรผ่านโฟบอสและไดมอสของดาวอังคารถ่ายภาพทั้งสองอันเสร็จปุ๊บภารกิจสุดท้ายของโฟบอส2ก็คือ เขาจะมียานลงสำรวจครับ2ลำ ซึ่งจะลงบนดวงจันทร์โฟบอสของดาวอังคาร ก็ โคจรเข้าไปใกล้เลยเข้าไปใกล้โฟบอสเลยปื๊ดไปจนกระทั่งเหลือแค่150ฟุตครับจากพื้นของดวงจันทร์โฟบอสหรือประมาณ50เมตรเท่านั้นเองจะถึงอยู่แล้วครับอยู่ดีๆขาดการติดต่อรีโมทควบคุมไม่สามารถสั่งงานได้เรียบร้อยเลยหายวับไปกับตาโครงการทั้งหมด หายไปเลยแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลยเป็นศูนย์พยายามแก้ไขกันอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงสุดท้ายไม่ได้นะฮะวันต่อมาต้องประกาศล้มเลิกโครงการว่าโครงการล้มเหลวงานนี้ครับสร้างความโกรธเคืองให้กับนายทุนทั้ง13ประเทศและเอกชนอเมริกันมากมายที่ลงทุนในโครงการนี้ถึงกับมีการขึ้นลงขึ้นศาลกันแล้วก็บอกว่าเฮ้ยต้องเอาหลักฐานมาเปิดโปงให้หมดนะว่ามีปัญหาอะไรกันแน่นะครับตอนแรกนะครับประเด็นเนี่ย ถูกมองออกไปว่า นี่ไม่ใช่โครงการล้มเหลวจากปัญหาทางเทคนิคแต่มีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้โครงการนี้ ถูกทำให้พังทลายลงอย่างฉับพลัน นะฮะ ซึ่ง จะเป็นใครได้ล่ะโอ้โหเราสันนิษฐานยังไงดี NASA เหรอ NASA ส่งยานอวกาศลำหนึ่งไปดักรอไว้ นะฮะแถวแถวดวงจันทร์โฟบอสพอยาน Phobos 2มาปุ๊บ NASA ยิงเฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน Star Wars <laughs> หรือถ้าไม่ใช่ NASA ถ้าไม่ใช่มนุษย์จากมนุษย์โลกเป็นใครล่ะโอ้โหนี่เขาคิดกันไปถึงขั้นนั้นเลยนะ ผมเอาเรื่องนี้มาจากเพจที่ชื่อว่าเรื่องลึกลับนะครับ ความจริงเป็นเช่นไรไม่สามารถจะยืนยันได้แต่มันมีการถกเถียงเรื่องนี้จนกระทั่งเป็นประเด็นกันขึ้นมาผู้ลงทุนทั้ง13ประเทศนะครับต้องการหลักฐานในการชี้แจงอย่างชัดเจนว่าอะไรที่ทำให้โฟบอสเนี่ยนะฮะ Phobos 2เนี่ย ไม่สามารถปฏิบัติการต่อได้แล้วเหมือนหายวับไปเลยอ่ะเหมือนโดนยิงนะฮะคือถ้าอุปกรณ์มันขัดข้องมันก็น่าจะลงไปได้หรือมันก็น่าจะติดต่อกลับมาได้สักพักหนึ่งหรือน่าจะมีการแก้ไขได้แต่นี่มันหายไปเลยมันเหมือนโดนจัดการไปอ่ะเขาก็ไปรวบรวมหลักฐานมาบนยาน Phobos 2เนี่ยมีกล้อง2แบบด้วยกันครับนั่นก็คือกล้อง Optical Camera ตัวนี้ถ่ายภาพแบบ Visible Light ตามปกตินะฮะ กับอีกกล้องตัวหนึ่งก็คือเป็นกล้องอินฟราเรดกล้องอินฟราเรดเนี่ยจะถ่ายในช่วงแสงที่มองไม่เห็นซึ่งรวมไปถึงความร้อนด้วยมีรายงานจาก โครงการอวกาศของโซเวียตรายงานว่า ก่อนที่ ยาน Phobos 2จะขาดการติดต่อไปนะครับ มีภาพเหมือนเงาดำๆของวัตถุรูปร่างทรงรีปรากฏอยู่เหนือพื้นผิวของดวงจันทร์โฟบอสวัตถุลึกลับนี้คืออะไร ทำไมถึงมีเงาอยู่ตรงนั้น นะฮะ แล้วก็มีเรื่องเล่าอีกว่า ยานโฟบอสเนี่ยเป็นยานที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยมากๆนะครับมันเป็นยานที่ทันสมัยที่สุดในโลกแล้วตอนนั้นนอกจากจะมีกล้องแล้วนะครับโฟบอส2ยังมีเครื่องยิงประจุไฟฟ้า ion emitter และเครื่องยิงแสงเลเซอร์ด้วย โดยมีเป้าหมายที่จะยิงลงไปบนพื้นดินนะครับเพื่อตะกุยให้ฝุ่นฟุ้งขึ้นมาเพื่อที่จะเจาะลงไปในพื้นดินอันนี้เป็นข่าวลือนะครับอันนี้เขาพูดกันแบบเพ้อๆหน่อยผมไม่อยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริง เขาบอกว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่าที่ยาน Phobos 2เนี่ยยิงแสงเลเซอร์ลงไปบนพื้นผิวดวงจันทร์โฟบอส ยิงเสร็จแล้วเนี่ย มีบางอย่างที่อยู่บนพื้นผิวนั้นแล้วเขารู้สึกว่าถูกลุกลานเขาก็เลยยิงกลับมาแล้วทำให้ยาน Phobos 2ขาดการติดต่อไปอย่างทันทีทันใด อันนี้เป็นเรื่องที่เขาลือกันในเชิงเอเลี่ยน ซึ่งผมเองเนี่ยนะฮะ ไม่กล้าพูดอะไรเลย <laughs> มันเป็นไปได้จริงเหรอนะฮะ แล้วเราก็ผ่านดาวอังคารมาอีกหลายรอบนะทำไมเราไม่เห็นโดนยิงเลย NASA ก็ปล่อยหลายลำบินผ่านไปทางนั้นด้วยนะฮะ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่อยู่ในวิกิเนี่ยนะฮะคือยาน Phobos 2ก็ไปใกล้จะลงจอดแล้วจะปล่อยยานลงสำรวจแล้วนะฮะแล้วก็ขาดการติดต่อแล้วก็ล้มเลิกโครงการไปแค่นั้น แต่เนี้ยเขาไปคุยกันต่อหลังจากนั้นอีกทีหนึ่งซึ่งมันก็ออกแนวฟุ้งๆไปนิดนึงนะฮะ ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันครับแต่ผมเอามาเล่าเผื่อเพราะว่าผมไปเจอข้อมูลเรื่องนี้เอามาประกอบกันว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็ทำให้ รัสเซียเนี่ยล้มเลิกไปเลยคือเลิกทำโครงการอวกาศไปเลยนะฮะแล้วก็พยายามที่จะมาปั้นโครงการลูน่าอีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยไปร่วมมือกับ ESRI ทางอินเดียบ้างล่าสุดเนี่ยนะฮะที่ร่วมมือกันตั้งหลายปีแต่พอถึงเวลาจะเอาจรวดจะบินไปจริงๆแล้วดันบอกว่าไม่มีงบแล้วไม่สามารถสร้างจรวดจริงๆได้เลิกถอนตัวออกไปเลยทำให้อินเดียต้องไปหาจรวดเจ้าอื่นแล้วก็บินไปลงดวงจันทร์แทนนะฮะโอ้โห มันเป็นเหมือนแบบว่ามันเป็นชะตากรรมของทางรัสเซียนะที่พยายามจะเอาชนะกลับคืนมาให้ได้นะฮะแต่ว่าสู้ไม่ได้เลยแล้วไปโครงการไหนก็ล้มเหลวไปหมดนะครับเหมือนมีอะไรมาบังตาเหมือนมีดวงไม่ดีนะครับไปนู่นก็ยานส่งไปลำหนึ่งก็บินหายไปนะฮะทั้งที่รัสเซียเนี่ยหรือว่าโซเวียตเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีสูงส่งมากๆนะครับแต่ขาดเรื่องของปัจจัยต้นทุนงบประมาณแล้วก็น่าจะขาดเรื่องของความแน่นอนและความถูกต้องด้วย เรื่องเล่าอวกาศ